Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับเข้ามากันแล้วในเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์นะผม EP นี้ก็เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้ก็บอสคับคลั่งเลย <laughs> เรียกว่าวนเวียนกันจะจัดนะผมโดยเฉพาะ Indominus Rex นะครับผมนะโคตรเท่เลยทีเดียว ผมยังเข้าไปตีไม่ได้นะผมต้องมีเลเวล 12 นะครับผมถึงจะเข้าไปตีได้นะน่าอิจฉาคนที่มีเลเวล 12 จะจัดเลยทีเดียวแต่ผมกำลังพยายามทำเลเวลอยู่นะครับผมแล้วเจอกันเจ้า Indominus Rex <laughs> และอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ชื่ออะไรอะฮาร์ดแม็กซ์ แม็กซินัสนะ <laughs> น่าจะใช่นะผมเป็นบอสนะผมเป็นนกนะอินทรีนะผมตัวใหญ่มากเลยทีเดียว <laughs> แม่งโคตรใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็เจ้าตัวนี้นะผมซึ่งไกลบ้านผมไปอีกนะผมเมกาโล ทอสอะท็อปอะเมกาโลท็อปนะผมเป็นหมีที่แบบว่ามีเข่าอย่างกับพวกแบบยังไงอะพวกซาตานนะ <laughs> มีเข่าแพะโอ้โหแล้วก็มีกระบังเหมือนพวกเซราท็อปด้วยนะผมไม่รู้ว่าผสมมาจากตัวอะไรมั่งนะเนี่ยมึงหลายเผ่าพันธุ์เหลือเกินอะตอนนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษนะผมนั่นก็คือที่เสาเขียวนะใครอยากได้แบมบี้ก็ตามเข้ามานะผม ให้จับได้ถึง12ตัวเลยนะทั้งหมดนะผมโอเคขอจับซะหน่อยสำหรับแบมบี้เรานะผมเอาไปผสมเป็นอะไรได้ก็ไม่รู้นะผมเกมนี้ส่วนมากจะผสมได้เกือบทุกตัวนะผมดังนั้น ก็สับสนกันอยู่หน่อยๆ <laughs> ก็มันผสมมั่วตัวเละเทะไปหมดอ่ะบางทีก็ผสม2ผสม3นะผมเรียกว่าบิดกันได้หลายทีเลยนะครับผม ไม่ซื้อทั้งนั้นแหละกระป๋องเราใส่ฟรีนะผมดังนั้นขออีกสักตัวหนึ่งกันแล้วกัน <laughs> ก่อนที่เราจะไปแนะนำไดโนเสาร์นะโอเค ขอจะจัดหน่อย ได้ทีละ16นี่มันรู้สึกซับซ่านจิตใจโอ้โหอันนี้ไม่ได้ว่ะได้8เท่านั้น <laughs> ไม่ตรงแล้ว ตายแล้วได้แค่63เท่านั้นนะผม ก็ผ่านไปด้วยดีนะผมมาคะแนนก็เข้ามาแล้วนะแนะนำไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งนะผมก่อนที่เราจะไประเบิดศึกการต่อสู้กันนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ตัวที่ผมจะแนะนำเลยนั่นก็คือ <laughs> แน่นอนเลยตัวสีแดงแดงเลยผมเคยแนะนำไปแล้วมั้งรู้สึกว่าจะเป็น gen แรกนะผมตัวนี้ก็ Diplodocus นะผม gen 2นะครับผมนะเรียกว่าตัวสีแดงเลยทีเดียว <laughs> ก็ที่ผมแนะนำไปมันตัวสีเขียวใช่ไหม ก็ผมมีเลเวล7นะตอนนี้ก็มีเลือดอยู่ 1,602 นะผมพลังโจมตี395นะความเร็ว125ก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะผม ก็กลางๆนะความเร็วนะผมอ่ะไปดู skill มันหน่อยก็แล้วกันนะผม skill แรกของมันก็ฟื้นสถานะนะแล้วก็ลดจัดๆเลยเรียกว่าลด damage 50% นะผมอัตรา critical นี่ 100% เลยนะผมแล้วก็เรียกว่า nerf ฝั่งตรงข้ามนะผมแล้วก็โจมตี395นะผมโอเค skill ที่ 2 นี่เป็นskill เรียกว่าลด damage ของฝ่ายตรงข้าม 50%เป็นเวลา 2 turn นะผม ก็โจมตี 592 นะผมเป็นท่าไม้ตายนะ ส่วนท่านี้เป็นท่าออกก่อนนะผมลด damage ฝั่งตรงข้าม 100%เลย 1 turn นะผมเรียกว่าโจมตีไม่เข้าเลยทีเดียวอ่ะก็ถ้าเปลี่ยนมันเข้าไปนะก็พูดง่ายๆว่าไม่โดนกัดกร่อนอย่างแน่นอนนะผมเพราะว่ามันโดนกัดกร่อนแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับ damage เลยนะ เพราะว่ามันลบ damage ของฝั่งตรงข้าม 100%นะผมแต่ก็ล็อกตัว 2 turn นะตัวมันไม่โดนลด damage นะผมใดๆทั้งนั้นเพราะว่าลด damage คนอื่นได้ตัวเองก็จะไม่โดนลด damage นะก็เจอได้ใน map นะผม 24 ชั่วโมงซึ่งผมไม่ค่อยได้เจอมันเลยนานๆจะเจอมันสักตัวหนึ่ง <laughs> อ่ะมันเอาไปไฮบริดเป็น อะไรอะ Diplovenator เหรอโอ้ยไป เรียกว่าไป feel action กับออย Concavenator นะผม เรียกว่าออกมาโหดจัดๆเลยทีเดียว <laughs> Diplovenator นะผมเป็นบิดแดงอะโอ้โห บิดแดงสังหารแต่เราต้องมีมันเลเวล15นะผม แล้วก็เป็นอะไรอะแอนอะไรอะแอนตาโทอา อะไรอะเวนาเตอร์นะผม เอาไปบิดอะไรกัน <laughs> เรียกว่าบิดจัดๆอะโอเค ก็มันบิดได้2สายนะนั่นสายแรกนะผมสายที่2นี้เอาไปบิดกับคอมปี้พิฆาตนะผมนั่นก็จะเป็นคอมซอฟลูคัสนะผมโอ้ยคูรัสดิ <laughs> คารัสเลยอ่ะคูรัสนะผมโอเคโคตรเท่เลยทีเดียวเป็นคอมปี้ที่มีเข่านะ <laughs> เรียกว่าเข่าควายเลยทีเดียวโอ้โคตรเท่โคตรเท่อะมา ไปดูการต่อสู้ของมันหน่อยดีฝ่านะครับผมว่าวันนี้มันจะต่อสู้ได้ดีดูเดือดเลือดพล่านหรือเปล่าสมที่มันจะเอาไปทำเป็นบิดแดงได้ไหมมาผมเล่นกระป๋องนี้ก็แล้วกันนะผม3ยกแห่งจินตนาการ <laughs> มาลุยโอ้ย ดวลตัวต่อตัวเลยไหม one on one เลยไหม <laughs> เรียกว่า one on one กันเลยดีกว่าไหม ผมจะเอามันไปตัวแรกเลยนะผม อยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะเอามันตัวแรกเลยนะผมแล้วก็เอาแบบสูสีดูดีนี่แหละแล้วผมก็จะเอาเป็นกัดเลือดออกตัวถึกอึดทนแล้วก็ สังหารโหด <laughs> ไปลุยกันดีกว่านะผมมาแล้วนะครับผมสำหรับเช้าวันหนึ่งในสวนสาธารณะนะผมเดแบทเจอกัน <laughs> มาเลย เอาตัวแรกลงไปเลย มา <laughs> แกเร็วกว่าฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันเร็วกว่าแกเยอะโจมตีแล้วลด damage มันลดไม่ได้ว่ะชิบหายแล้วโดนมันกัดตายแน่ <laughs> โอ้ยมันลดเราจะจัดเลยดิแค่600เท่านั้นเองลด damage มันไม่ได้ไม่เป็นไรกัดมันให้ตายไปเลยเพราะเราเก่งอยู่แล้วเรา nerf จะจัดนี่ <laughs> ลด damage ไม่ได้แต่ลด critical ได้นี่ผมเรียบร้อยชนะไปอย่างง่ายดายอ่ะ แทรน พักหลังๆตัวที่ผมแนะนำนี่ก็จะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะผมเพราะว่าเลเวลเริ่มมี <laughs> เพราะตอนนั้นผมเล่นใหม่ๆไงนี่ก็ยังใหม่อยู่นะผมแต่ว่าก็ดูดีขึ้นไงดูดีขึ้น เรียกว่าต้องเฟียสกันขึ้นมั้งแล้ว <laughs> อ่ะมาเอามันไปตัวแรกเลยนะผม มาเลย <laughs> เดี๋ยวจะจัดการให้หมดเลยโดยใช้ตัวนี้ตัวเดียวมา โอ้โห นี่ gen แรกเลยนะ โอ้โห พลังโจมตีเหลือล้น มันโดนลด dam โอ้ยโดนตัวนี้โดนลด damage ได้นะผม โอเค เมื่อลด damage ได้ก็ต้องเอาซะหน่อย แต่เราออกก่อนอยู่แล้วกัดก่อนไม่ตายต้องมา <laughs> นี่แน่ ตัวตะกี้มัน gen 2เนื้อผม มันลด damage ไม่ได้นะผม ชิบหายเราโดนลดเหมือนกันเอ้ย200เอง <laughs> เพราะเราลดก่อนไง ได้เปรียบจะจัดตายไหม ไม่ตายนะผม ไม่ตายเรารอไม่ตายดีป่ะ ลด damage มันอีก ลดให้หมด <laughs> เรียกว่าลดให้หมด ลดไม่ให้เหลือ ลดแลกแจกแถม อุ้ยยิงพิษใส่ผม ศูนย์นะครับผมแน่ <laughs> โดนลดเข้าไปเป็นไงล่ะ เจ็บใจไหมล่ะ โดนลด damage แบบจัดๆเอาแด้ อุ้ยชิบหายแล้วมันใช้ไม่ตายแล้วนะผม ผมตายไหมเนี่ย โอ้โหโดนกัดยังจังไม่ตายทำได้แค่นี้ใช่ไหมบอกแล้ว ฉันแข็งแกร่งยังไงล่ะ แกเตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลย <laughs> ตายซะ นี่นะ เอาแซ่มา นี่เพื่อนแกตัวที่สองใช่ไหมหน้าเหมือนแกเปียบเลยทีเดียว เฮ้ยเราเจ็บจุกนะเนี่ยตัวนี้ลด damage ไม่ได้นะผมจำได้นะผม ก็ไม่เป็นไรลด critical มันก็แล้วกัน ถ้าเราไม่โดน critical ไม่ตายแน่ <laughs> มี800เนี่ยพ่นพิษนะผม เอื้อตาย900 <laughs> ให้มันได้อย่างงี้ดิสงสัยเราจะต้องแก้แค้นคืนแล้วนะผมนี่มา <laughs> นี่ไงเจ้าตัวนี้ไง ที่เป็นบอสใช่ไหมตัวนี้แหละผสมกับบอสไม่โดนลด damage ช่างกัดด้วยความแค้นมันต้องมาเรียบร้อย ชนะแล้วนะครับผมคำรามด้วยความสะใจ แชวนได้กระป๋องแน่ๆ ถ้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกนี่คือได้กระป๋องนะผมอุ้ยเป็นรูปคาโน่มาสวยโลนจะจัดเลยอ่ะเอ้ยผมอยากได้ DNA ตัวนี้มากเลยในเมโพดอนนะผม แล้วก็อาเซราท็อปก็ดีเหมือนกันอุ้ย เสามันต้องหมุนนะทุกคน <laughs> เงินมันน้อยมากเลย ผมมีสูตรนะสำหรับบ้านใครที่แบบว่ามีเสาน้อยๆนะ ผมมีสูตรลับจะบอกเลยนะ แต่เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันไม่บอกคลิปนี้อ่ะ <laughs> เรียกว่าคุณจะมีเสาอยู่เต็มไปหมดเลยนะผมเรียงรายเลยสามารถเรียกเสาได้นะผม <laughs> แต่ไว้คลิปหน้าแล้วกันเอางี้ดีฝ่าถ้าคลิปเนี้ยนะ มีคนดูผมไม่เอาไลค์ด้วย ไม่เอาไลค์นะผมเพราะว่ามันยากไปเพราะว่าบางทีคนชอบไม่ชอบมันมีนะผม <laughs> ดังนั้นผมเอาสัก ถ้าคลิปเนี้ยมีคนดูสัก เอา400แล้วกัน เอาไม่เยอะเลย เอา400นะผมจะบอกสูตรให้ทำยังไงถึงจะมีเสาเกือบ20ต้นนะผม <laughs> เรียกว่าหมุนกันเอียนนะ <laughs> แล้วก็ไดโนเสาร์ขึ้นกันให้พึบพับไปหมดเลยนะครับผม ก็จะบอกให้ในคลิปหน้านะ400เท่านั้นนะโอเค มา โอ้โหมีเยอะมีคาโน่ด้วย <laughs> มีคาโน่ด้วยอะคราวนี้ มาคาโน่คาเน่อะไรไม่กลัวทั้งนั้นอะ คาโน่นี่รู้สึกว่ามันจะมีท่า ไอ้นี่นะครับผม คือท่า ต้องเรียกว่าทำลายภายใน <laughs> นี่เห็นไหมเป็นท่าเคาน์เตอร์นะผม เราให้มันกระดูกแตกไปก่อน ตามเรียบร้อยกระดูกหักไปแล้วนะครับผมแล้วก็โดนท่าเคาน์เตอร์ทำลาย damage แบบ สร้าง damage แบบเปอร์เซ็นต์นะผมชิบหายแล้ว <laughs> เจ็บจุกหนักๆเลยโดนไป2ทีเข้าไปแต่เราล้มได้แล้วนะครับผมล้มไปเลยไม่เอาไว้แล้วถีบสักทีนึงเถอะนี่ เพราะกระดูกหักแล้วไงโดนตั้มต้องตายนะผมตัวนี้ไม่โดนลด damage จำได้นะผม เราต้องเปลี่ยนตัว <laughs> ฟาร์มขี้โกงมันต้องมีอ่ะเอาเด็ <laughs> เปลี่ยนออกมากัดมัน นี่แน่เอาให้มันเลือดออกมันไม่มีท่าฟื้นสถานะหรอกกูรู้ <laughs> มีว่ะชิบหายแล้ว <laughs> โดนเลยทีเดียวนึกว่าไม่มีท่าฟื้นสถานะโดนกัดไปนะผมบ้าที่สุดเลยทีเดียวแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วเราพร้อมจะเอาจริงทุกเมื่อลด damage มันเพราะว่า gen แรกลด damage ได้โอเค <laughs> โดนลด damage ไปแล้วสินะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกลด damage เราเหมือนกัน แต่เท่านั้นแหละ กัด dot ดิครับไม่กัด dot เราตายนะ <laughs> นี่นะนี่นะเอาดิ800แล้วเราก็ dot เนี่ยครับผมนะพอดีกับท่าไม่ตายมันพอดีเลยทีเดียว นี่เอ้ยติด dot ยังไงแล้วเอาแล้วฉันเป็นอิสระแล้วทีนี้แกละ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยแต่ฉันไม่สน ฉันตีแกก่อน นี่นะคำรามก็ให้ลด damage ไปนะผมตีเราไม่เข้าอยู่แล้วลดอะไรก็เท่านั้นน่ะ <laughs> ติด dot ยังไงล่ะ เรียกว่ากลัวไหมล่ะเปลี่ยนตัวนะครับผมเอา gen 2มาลด damage มันไม่ได้นะโอ้ยโดนเปลี่ยนตัวมามันลด damage แล้วว่ะ อุตส่าห์แบบนี่ลดเกาะนะผม แล้วก็ตี dot <laughs> เรียกว่าหลบหลีกอย่างเดียวตายเรียบร้อยโอ้โหไอ้ฟาร์มเก่งไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว <laughs> อ่ะมาคงถึงเวลาที่พระเอกเราจะต้องแสดงตัวแล้วสินะ อัสซัมออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ลด damage 100% <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ก็จะใช้ท่าไหนก็ตามศูนย์นะ กัด critical ด้วยแต่ศูนย์น่ะเรียกว่าเสียใจไหมนะเสียใจจัดๆแล้วก็ตายไปพร้อมกับความเสียใจของแกซะเถอะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวแดงเลือดสาด ซึม ได้กระป๋องยังง่ายได้นะผมก็เหมาะแล้วกับเลเวลประมาณนี้ก็เล่นประมาณนี้นะผมโอเคโอ้โหได้300นี่แหละเงินที่กูรอคอยเป็นเกมที่บอกว่าเงินหายากแล้วเงินผมว่าเงินสำคัญกว่าแบงค์เขียวอีกนะแบงค์เขียวนี่ยังสำคัญน้อยนะผมอย่าลืมนะ400ไลค์เท่านั้นนะผมไม่ใช่400ไลค์400คนดูเท่านั้น400วิวเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวจะบอกสูตรให้ว่าทำยังไงถึงจะมีเสาใกล้บ้านเยอะแยะไปหมดนะครับผมนั่น <laughs> เป็นสูตรลับเลยซึ่งไม่เคยบอกใครมาก่อนแต่วันนี้จะบอกสู่สาธารณะเฮ้ยบางคนอาจจะรู้ก็ได้แต่ว่าถ้ารู้ก็ดีใจด้วยไงนะ คือมันเป็นความลับของเกมเนี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ลับเท่าไหร่ไงมันอาจจะมีคนเคยบอกแล้วก็ได้หรือว่าอาจจะมีใครแบบว่าไปรู้ trick ตรงนี้ไง <laughs> กดไปกดมาไปรู้ trick ตรงนี้ไงอ่ะพอดีฝ่ายนะสำหรับวันนี้นะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ดีเลยนะก็มีพลังในการ nerf damage คนอื่นนะผม <laughs> เรียกว่าต่อให้กัดเก่งแค่ไหนแต่ถ้าโดนลด damage ไปก็แย่เหมือนกันนี่ครับผมนี่แล้วก็จะโดนตัวนี้ตอดจนตายนะโอเคพอดีฝ่ายนะสำหรับวันนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ